คือนายเคยบอกผมว่าถ้าไม่รู้ก็ไม่ผิดเพื่อนไม่เป็นไร ผมก็ไม่ผิดอ่ะทำไม
เอาแล้ว
ใจเย็นๆนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เขตพยาบาล ตรงนี้ไม่ใช่เขตโรงพยาบาลถนน
หลบนี้ไม่ต้องใส่เดี๋ยวผมใส่ไป
โรงพยาบาลไม่ใช่เขตพยาบาล
เอามันหนีเข้าโรงพยาบาล
ถนนถนนไม่ใช่ ถนนไม่ใช่
ยังอยู่ใจเย็น
มึงเดินเข้าโซนได้ไง
โอ้ไอ้หนวดไอ้หนวดติ๋มมึงเป็นมันเนี่ยเฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย
ติ๋มเลยยี่ติ๋มเลยเหี้ย
เฮ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
ปายาปายาปากามานี่ปาปาปานี่ปามานี่ปามานี่
แบ็คลิสพี่แบ็คลิสหมอไม่เห็นนะหมอไม่เห็นนะหมอไม่เห็นนะหมอหลัง
หมอไม่เห็นหมอหันหลัง
มาหลังนะมาหลังนะ
แบ็คลิสพี่เดี๋ยวแบ็คลิสเจน
ทุเรศไอ้เหี้ยทำตัวทุเรศจัด
พี่อย่างมีอะไรครับพี่เลิฟ
เสื้อพี่พี่ไปเปลี่ยนเสื้อดิพี่
เดี๋ยวก็ไปไปเปลี่ยนอยู่แล้วครับไปเปลี่ยนอยู่แล้วครับ
ไปเปลี่ยนให้ไวเลยแก๊งเขาครอบครัวเขาเดือดร้อนนะคน
ไม่เกี่ยวครับผมผมผมเป็นประชาชนสามารถสามารถเดินโรงพยาบาลได้
ก็ไม่ได้บอกให้ออกมานี่ก็บอกให้ไปเปลี่ยนเสื้อคนอื่นเขาจะเดือด
ก็ยังไม่พอไปเปลี่ยนก็แล้วแต่ผมครับ
แล้วแต่ผมอะไร
สรุปคุณจะเอายังไงคะคุณจะมีเรื่องกันในนี้ใช่ไหมพื้นที่โรงพยาบาลใช่ไหมจะได้แบ็คลิสต์ทีเดียวเลยครับเอายังไงดี
ไม่ไม่คุณหมอคุณหมอต้องไล่ไงครับ ต้องไล่เขาออกมาไงครับ
คือยังไม่รู้เลยค่ะว่ามีเรื่องกับกลุ่มไหนบ้างเห็นแต่เสื้อดำเนี่ยค่ะดำดำขาวขาวหรืออะไรยังไงไม่ได้ทราบเลยค่ะ
ประเด็นกลุ่มกับปะหมอ
ครับไหนคนไหนครับ
เขาแบบเดินเข้า safe zone ไปแล้ว
เอางี้อาหมอฟังผมนะครับ เสื้อขาวหมวกแดงเขาเดินเข้า safe zone แต่เขามีเรื่องกับพวกผมอยู่ข้างนอกนอกพื้นที่ safe zone อยู่แล้วครับเขาทำได้หรอ
นี่เขาเขียนโรงพยาบาลแล้วครับตอนนี้ต้องให้หมอไล่ไม่ใช่หรอครับอันนี้
หมอหมอครับไอ้แบ็คลิสต์กี่บาท
ไม่ได้เปลี่ยนชุดปะ
ดูดูค่าแบ็คลิสต์ดิเดี๋ยวกูจ่ายค่าแบ็คลิสต์เองค่าแบ็คลิสต์กี่บาทเท่าไหร่
เจนเจนเจนพี่เจน
เออเบา
เอ็นพี่
อ่ะดีเหี้ยด่าน้องกูไอ้บ้า
ทำไมหมอเขาไม่รู้
ไอ้แจ็ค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 
เขาบอกยังไม่รู้ว่า
อะไรเพื่อนพี่ไม่ได้เพื่อน
นายกครับ
ดีอะไร
คือ คนเนี้ยไม่ได้อยู่ในแก๊งกูแล้ว
แต่ใส่เสื้อมึง
เออ
ไม่มันก็ไม่เกี่ยวมันก็บอกเขาไปดิไม่เกี่ยว มึงบอกเขาไปเลยไม่เกี่ยว ยังไม่บอกเขาดิ
เออเออ
ห้ามต่อยครับผมเอสอยู่ป่ะครับนายกเอสเฟลอยู่ป่ะครับ
สักครู่ครับสักครู่แป๊บนึง
เจมอยู่ไหมครับเจม
ๆเอ้ยอยู่อยู่อยู่แป๊บนึง
แหลมมาครับ
แบบมันอยากได้อยากโดนนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
ครับผม
อ่าคนคนคนที่มีเรื่องอะครับ คือเขาเขาไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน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 กับพวกผมอะแต่เขายังไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดอะ
นั้นนั้นผมเขากระทืบเขาก่อนได้ไหมแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนชุดแต่คาเทียไม่เกี่ยวโอเคป่ะครับ
ใช่ครับเพราะเขาเขาเขาไม่ได้มี
ไม่พี่พี่ชายก็แจ้งใส่ชุดมั่วเลยดิ
พี่แจ้งใส่ชุดมั่วไปเลย
ได้ไงผมกำลังจะไปเปลี่ยนครับ
เงียบปากบอกเงียบปากบอกเงียบ
ถอดหมวกไปเฮ้ยเฮ้ย
Shut up bro
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
มึงถอดหมวก
ไม่คือคือไม่ได้คุยกับมึงมึงก็ไม่ต้องพูดได้ปะ
เทคถามดิน้องมันมีอาการนะเทคมันมีอาการ
เขาเขาไม่ได้ถอดหรอกพี่เขาโดนคนในโรงพยาบาลตบหมวกหลุดเปล่า
มีอาการ
ออกจากพื้นที่โรงพยาบาลให้หมอหน่อยได้ไหมคะ
ก็แบกหรอก
ก้มหัว
ใครมีอาการอ่ะเมื่อกี้
น้องก้มหัวมาน้องมัน
มันเหนือนี่พี่ดาวนอกเหนือพี่
ก้มก้มหัว
ไม่ได้ไม่ได้
เด็กเด็กเด็ก
ก้มหัวน้อง
เจอตัวละไอ้เหี้ยเนี่ย
น้องก้มหัว
ไหนเบ้ก้มไหนเบ้เบ้ก้มไหนเบ้ขอโบงเลยพี่
ก้มไหนน้องก้มไหน
อ๋ออ๋อ
อ๋อไปไหนอ่ะ
พี่พี่ขึ้นรถใครเขานะพี่เอ้ย
พี่
อ๋อ
เฮ้ยมึงหนีไปไหนเฮ้ย
เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวก่อนเงียบดิเดี๋ยวก่อนเงียบดิไอเดี๋ยวก่อนเงียบดิเดี๋ยวก่อนเงียบดินายกจะพูด เนี่ยคนนี้ครับนายกเขาแบบด่าผมสารพัดด่า
คนนั่งครับคนนั่งเหรอ
คนนั่งครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ฮัลโหลครับ
นายกเขาด่าผมก่อนครับ
ไม่ไม่แล้วคุณใส่ชุดชุดแกงคาเทียแล้วคุณไป
ไม่ ผมกำลังไปเปลี่ยนครับผมกำลังไปเปลี่ยนครับแล้วผมผมผมเลือดหมดผมมามานอนเตียงครับ แล้วตอนนี้มันมีปัญหากันในโรงพยาบาลครับผมกำลังไปเปลี่ยนเสื้อครับ
พูดจา พูดจาให้เหมือนตอนที่มึงจะพูดกับกูหน่อยดิ
พูดจาไม่สวยเลยวันนาย
เออผมพูดจามึงกูกับนายกเอ็มเก่าจริงอ่ะ
เอาทำไมอ่ะคุณคุณก็พูดจาเหี้ยใส่ใส่นายกเหมือนกันดิ
เงียบก่อนครับเงียบก่อนเงียบก่อน
คุณไม่พูดเหมือนกันล่ะ
กูไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเงียบก่อนเงียบก่อน
คุณก็พูดดีๆดิ
ผมขอเล่าเล่าเหตุการณ์อันนี้ครับขอคน
ครับ
คนเริ่มก็ได้ครับใครเริ่มครับ
พี่หมีพี่หมี
หัวเหลืองหัวเหลืองครับผมครับหัวเหลืองก็เหลือง
หัวเหลือง
หัวเหลืองครับผมครับ
หัวเหลืองคนไหนครับหัวเหลืองครับ
นี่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 ครับ
พี่หมีครับพี่หมีพี่พูดเลยพี่
นี่ชี้อยู่นี่
ครับผมขอฟังเหตุการณ์หน่อย
อ่าคือผมมาฉีดยา แล้วหมอก็ถามผมว่าเอาเข็มเล็กเข็มใหญ่ครับผมก็บอกหมอเอาเข็มไหนก็ได้ครับที่ผมไม่เจ็บอะหมอ พอหมอฉีดปุ๊บ ผมก็ร้องโอ๊ยผมเปิดชาวติ้งครับผมก็โอ๊ยปุ๊บไอคนนี้เขาพูดว่าใครแม่งเหยียบหางหมาวะ
โอ้โห
ผมก็พูดว่า
ไอสัตว์
ใครพูดเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหเหี้ยมึงเปรี้ยวจัดเลยเน่
บอกเงี้ย
มึงเปรี้ยวจัดเลยเน่
แล้วพอพวกน้องๆผมมามันบอกว่ามันพูดกับหลาน
อันนี้คือมันเข้าข่าย
แล้วจะให้ผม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 คิดยังไงครับ
นายกครับฟังบูผมบ้างครับ
อ่ะครับครับเล่าเลยครับ
ผมว่าไปไปที่แลนแลนแดงมาแล้วตอนนี้ผมไปบอกไปบอกว่าพักแก๊งครับกับคาเทียแล้วผมกำลังจะมาเปลี่ยนตอนนี้เลือดผมหมดครับแล้วก็มีหลานผมตาย แล้วหมอเรียกหมอหมอไม่มาผมก็เลยอุ้มมาให้หมอถามหมอก็ได้ครับ แล้วตอนนี้ผมมานอนนอนเสร็จแล้วผมเดินออกมา จังหวะนั้นน่ะหลานผมอ่ะมันมันกำลังร้องอะไรไม่รู้ผมก็บอกว่าใครอย่าพังหมาวะเป็นจังหวะเดียวกับที่เขา นั่นแหละครับเขาก็บุกหันมาดีว่าใครพูดที่อะไรผมก็หันมาบอกว่าผมก็พูดลอยๆกับหลานผม
เอาเอางี้ดีกว่าครับโอเคผมพอจะเข้าใจแล้วมันการเข้าใจผิดดีกว่าผมอยากให้ทั้งสองฝ่ายขอโทษกันได้ไหมครับอันนี้
ผมไม่ยอม
แต่ผมขอต่อยนะไม่ไม่
ขอโทษ
อันนี้ครับนายกอ่าอันนี้ครับนายกมันมีต่อยกันด้วยครับมีต่อยกันด้วยอ่าหลังจากพวกผมมา หลังจากพวกผมมาปุ๊บเขาก็พูดพวกผมไอหัวหัวผมมาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าอันนี้
ผมโดนต่อยโรงพยาบาลครับ
ไอ้เงียบดิเงียบดิลุงมึงเงียบดิ
เงียบก่อนครับขอคน
เออผมมาตอนแรกผมไม่รู้หรอกน้องเขามาบอกในในชาแกบอกว่าเรื่องไม่ไม่ได้บอกให้มารวมโรงพยาบาล บอกว่ามีรายการเล่าให้เพจฟังตึ๊ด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 ผมมาคุยกับคนนี้เขาบอกว่ามึงทำไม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 
พี่ต๊อบ
ผมก็แบบ
ไม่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 
กูบอกให้มึงเงียบเงียบมึงเงียบกูพูดอยู่กูพูดอยู่กูพูดอยู่เห็นไหมกูพูดอยู่ เออมึงใจเย็นดิ
โอเคครับเดี๋ยวมีอะไรข้อแย้งทีนึง
โอเคครับ
คือ
ครับ
คือว่ามาตอนแรกผมเดินมาผมก็คุยกับเขาดีว่าเออมีรายการครับมีรายการน้องผมเขาแบบ ก็ขึ้นขึ้นมึงกูใส่ผมเลยอ่ะผมไม่ได้แบบมึงกูใส่เขาก่อนนะถูกไหมลุง
อันนี้อันนี้ถูกครับอันนี้ถูกอันนี้ถูก อ่าผมผมมาแย้งแต่ผมมีอันนึงแย้งที่ว่า พอเวลาผมจะพูด
ใครต้องขอโทษครับลุงใครใครต้องขอโทษ
อันนี้อันนี้ผมขอโทษคุณได้แต่
ขอโทษมาเดขอโทษมาเดขอโทษน้องผมด้วย
ไม่ไม่ขอโทษน้องแต่ขอโทษคุณก่อนผมพูด
ไม่ยอมอ่ะ
ขอโทษคุณทำไมพวกผมก็โดนด่าไม่ใช่หรอ
ตอนตอนผมมาผมก็คุยดีนะผมกับเพื่อน
มันเรียกมันเรียกอะไรมันเรียกมันเรียกผมลูกเอาอะไรอ่ะบ้า
ป่ะผมฟังไอ้ฟังเขาดิฟังก่อนฟังก่อน
ฟังผมก่อนนะผมจะพูดกับคุณกับแก๊งดีๆแต่ตอนเนี้ยลูกน้องคุณอ่ะ
อย่าเรียกว่าลูกน้องกูบอกมึงอย่าเรียกน้องกูว่าลูกน้อง
อ่านะคุณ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 กูใช่ไหม
กูไม่ชอบคำพูดมึงอ่ะ
อ่ะ
เออถูกป่ะมันเรียกอะไรผม
น้องน้องน้องพวกคุณอ่ะด่าผมอ่ะผมก็ผมจะพูดคุณดีๆยังไงอ่ะอ่ะเอาเราคำจริงดิ
พูดเรียกว่าลูกน้องได้ไง
ครับเอางี้เลยผมขอขออนุญาตตัดจบไปแล้วกันเพราะว่า
นายกเขาปากดีอ่ะ
อ่าผมอ่าผมเข้าใจครับแต่ตอนนี้คือเออมันไม่อนุญาตให้เล่น story นะครับอันนี้
อย่างนี้เขาก็ปากดีทั่วได้เลยเดี๋ยวครับนายกผม
ผมไม่ได้ปากดีใครก็ได้ถามถามใครก็ได้ผมไม่เคย
ไม่ครับไม่ไม่ก็นั่นแหละครับผมขออนุญาตวันนี้เลยแล้วกันขอให้ทั้งฝ่ายขอโทษกันแบบดีๆได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมไม่ยอมครับ
ไม่เอาไม่เอา
สำหรับผม
ถ้าตัดจบก็ตัดจบเลยไม่ต้องขอโทษ
ตัดจบแล้วผมขอโทษทำไมอ่ะ
พูดไปแกสวยเลยว่ะ
สำหรับสำหรับนายกอะผม
ความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วผมว่า
ไม่ผมว่ามันเจตนาเขาไม่ได้เข้าใจผิดครับถ้า
หลานเขาอยู่ไหนหลานเขาอยู่ไหน
นี่
ไม่ไม่ผมต้องยอมอ่ะผมไม่ได้ผิดแต่
ไม่นายกแล้วประเด็นคือที่ผมร้องอ่ะมีผมร้องอยู่ในโรงพยาบาลคนเดียวนะ
เขาร้องอยู่คนเดียวแล้วเขาจะพูดกับน้องเขาได้ไงจริงไหมลุง
อ้าว
ขอดูหลานนะครับหลานคนไหนครับ
ถ่ายได้ถ่ายได้
เรียกหลานมาก็ได้ครับเรียกหลานมาก็ได้ครับ
เอาเอางี้ครับ
เรียกหลานมาก็ได้ครับเรียกหลานมาก็ได้ครับ
เอางี้เลยได้ครับเดี๋ยวจะบอกผมขอตัดจบครับผมเรียกว่า
หลานได้ลองโอยไหมหลานอ่ะหลานได้ลองโอยไหม
เอางี้ครับ
ร้องโอยครับร้องโอยครับ
เอางี้ครับพอครับพอครับ
พี่ผมตายครึ่งชั่วโมงแล้วไม่มีใครชุบผมเลย
ไม่ว่าใครจะถูกหรือใครจะผิดนะครับอันนี้ขอให้แยกย้ายเลยก็นะครับอันนี้
จบยัง
ขอให้ขอให้ขอให้ไม่มีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับอันนี้
โอเคครับขอบคุณครับนายกของครับ
อดใจไว้อดใจไว้ทุกคนอดใจไว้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 
เดี๋ยวมึงเจอกูข้างนอกไอ้ยี่ลุง
อดใจไว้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 ได้ก่อนอดใจไว้ได้ก่อนอดใจไว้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 
ฮัลโหลพี่คันมือจัดเลย
อดใจไว้อดใจไว้รู้รู้อดใจไว้ไม่รู้เลือดร้อน
แต่พี่อยู่เดี๋ยวก็เหมือนกันนะครับเนี่ย
อดใจไว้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 ทนไว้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 อะไรที่ทำไว้ก็ทนไว้ใครทำอะไรก็ทนไว้
ไอ้หล่อพาไปขายของดิ
แกแม่งแกงอมจัดเชี่ยแกเอ้ย
เราพูดลอยๆพี่เราพูดลอยๆพี่
โหลเพื่อนรถกูคันไหนวะเพื่อน
อย่างนี้ก็ได้ถ้ามันยังไม่ถอดชุดคาเทียถ้ามี story ได้ก็แต่คาเทียแค่นั้นแหละ
ฮัลโหลลุงขยับหาง
ไม่แล้วถ้าอย่างนี้เรากระทืบหนึ่งหนึ่งกับมันอย่างนี้ไม่ได้หรอ
มันห้ามตีอ่ะตอนนี้มันห้ามตีอ่ะมันห้ามตีอ่ะมันห้ามต่อยมันห้ามตี
ก็รอมี
ไม่แต่มันด่าพ่อแล้วด้วยนะ
ฮะฮะถ้าด่าพ่อนี่ไม่น่าใช่นะอันเนี้ย
ด่าเนี่ยเมื่อกี้
มันมันด่าพ่อแล้วด้วยนะ
เขาบอกเขาบอกว่าหน้าผมไม่ได้เหมือนพ่อคุณนี่
อุ้ยลอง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 คุยกับ จี เอ็ม ดูลองคุย จี เอ็ม ดู
ไม่ไม่ทือกระทืบคาเทียได้ป่ะพี่รอรอ
มันห้ามตีกันมันห้ามตีกันครับมันห้ามตีกันมันห้ามตีกันใจเย็นอดใจไว้อดใจไว้อดใจไว้ ใช่ใช่อะไรอะไรอะไรที่เขาผิดก็ก็ทำตามกฎประเทศครับผมว่า
น่าโดนตบจริงนะพี่แม่งน่าให้มันก้มตะเกียเนาะ
โอ๊ยนายกมาครับ
ยาวยาว
เอานายกสวัสดีครับ
ยาวจัดยาวจัด
ลองลองถามเจมส์ดูลองถามเจมส์ดู
ถ้าเขาผิดอะไร ticket ได้ครับ
เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าเห็นเล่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 นบิดาอะไรกันครับเจมส์
มีใครเข้าครับ
ถ้าถ้าถ้า
เออถ้าเรา
ถ้ามีถ้ามี story ก็แจ้งเลย
ใช่ครับใช่ถ้าเออเขาถ้าเขาเล่น toxic ก็แจ้งได้ใน ticket ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เราไม่ต้องไปแจ้งเราก็ทื่อเอาก็ได้
ได้ได้ครับได้ครับรออดใจไว้
ทนไว้ทนไว้ทนไว้สุดหล่อสุดหล่อทนไว้สุดหล่อ
ทนไว้ในใจเราทนไว้ในใจ
สองแสนนะครับบอกก่อน
มันชื่ออะไรนะพี่มันชื่ออะไรนะ
ขับรถ
สองสองแสนเลยเหรอถ้าแบบว่ามีมีมี story ครับ
ได้ได้สองแสนไปฟาร์มมึงกดขึ้นมาเลยกูจ่ายนายกเลยสองแสนอ่ะ
เฮ้ยใจใจเย็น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 
ค่าปรับสองแสนนะครับอันนี้พร้อมไปอ่ะ
พี่แจ็คแก๊งไหนพี่พี่แจ็คแก๊งไหนพี่
ผมผมอยู่นี่ครับผมอยู่เอ่ออะไรเดียตอนนี้แก๊งอะไรใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆอะไรแก๊งอะไรเดียวจอนจัดหน้ามึงอะ
ยาวจัดยาวจัด
อยากใส่หัวหมีอ่ะหัวหมีหรือหัวหมาวะ
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นนะพี่ใจเย็น
พูดอะหัวหมีหรือหัวหมาเมื่อกี้เนี่ย
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เออพี่เดี๋ยว
ไอ้หม่ำไอ้หม่ำด่าพี่
ยืนตรงนี้ไม่ลอยครับยืนตรงนี้ไม่ลอยนะ
ฮะอะไรนะใครบอกใครหรือเปล่าครับวันนี้ไม่ได้บอกใครใช่ปะ
ครับตัวครับขยันกันหน่อยเว้ยอย่าขี้เกียจตัวเป็นคนนะพี่
เอ้ยเขาไม่ได้ด่ากูเพื่อนอันเนี้ยกูรู้เลยว่าเขาไม่ได้ด่ากูเขาไม่ได้ด่ากู
ยืนลำเป็นวันๆครับพี่
ฮะอันนี้พูดถึงใครหรือเปล่าครับ
มันไม่ได้เงินนะพี่หมายถึงคนในแก๊งครับพี่
อ๋อโอเคครับโอ้โห
เอาละครับป้าไปเยอะครับจะบริถ่ายรูปนะครับ
ฮะ
ถ่ายรูป
ใครถ่ายวะ
มัวมัวมัวแต่แอคทำตรงตังไม่ได้เข้ากระเป๋าเนี่ย
ฮะทำไมเป็นกูโดนวะกูมันฟังเฉยๆเนี่ย
รบกวนรบกวนแยกย้ายหน่อยครับแยกย้ายหน่อยรบกวนแยกย้ายจากพื้นที่โรงพยาบาลหน่อยครับ
ฮัลโหลพี่ฟาร์มบ้างนะครับ
ไอ้ฟาร์มเดี๋ยวไว้วันนี้ฟาร์มสี่ชั่วโมงไว้เพื่อนทุกคนฟาร์มสี่ชั่วโมงไว้ชิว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 
มาเหมือนโหลพี่ฟาร์มบ้างนะพี่ไม่ใช่เดินไปเดินมา
ฮะไม่มีนะ
พี่หอย
แยกย้ายหน่อยครับแยกย้ายหน่อยครับ
ถนนตาย
พี่ชายเหรอ
พากูไปแจ้งตำรวจดิข้อหาหมอไม่ชบกู ก่อนเลย
นี่
กูรอสามสิบห้านาที
อะไร
กูรอสามสิบห้านาทีหมอไม่ชุบไปแจ้งตำรวจกูดิตอนนี้เลย
เออเขายุ่งอยู่หรือเปล่าเพื่อน
ไม่ยุ่ง
มึงออกมาหน้าโรงพยาบาลออกมาหน้าโรงพยาบาล
นี่ไอเทคไอเทค
ออกมาหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไอเทคมานี่
รถเต็มรถเต็มพี่รถเต็มพี่เจมาคน
ครับนายกมันเหลือกี่วันอ่ะ
มันน่าจะต้องเลยแพดอาวุธไปป่ะพี่
ครับ
มันเหลือกี่วันครับ
แต่ก็ดีนะเขาเขาเขาเด็ดขาดได้อยู่นะเอาจริงอะได้อยู่นะแบบไม่ให้ตีกันอะก็ก็คือ
รอสิบเก้า
ดูครับไปเมื่อผมกำลังคุยอยู่
ดีนะดีนะเนี่ยก็คือเด็ดขาดไปเลยว่าตีไม่ได้ก็คือตีไม่ได้อะรู้เรื่องอะคำเดียวรู้เรื่องอะ
เอ้ยขึ้นรถดิ
เอ่อถ้าเป็น ถ้าเป็น story ประชาชนจะเล่นได้แค่ห้าคนครับ
โอ้ขึ้นรถดิ
ใช่แต่แต่ตอนนี้ยังยังยังเล่นไม่ได้ครับ ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้
พี่คาเทียครับ
ทนไว้ทนไว้ทนไว้รู้ว่าเก็บแต่เจ็บไว้ในใจ
ไม่คนเมื่อกี้เขาเขาเขาอยู่แก๊งพี่หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ครับ โอ้โห
ตุกตุกครับตุกตุกตุก
เสียงเสียงตุกมากครับ
คือคือเขาเพิ่งออกหรือเขาเคยอยู่พี่
อ่าเขา อ่าจะบอกว่าไงอ่ะเขาออกแล้วแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนชุดนะครับ
มันมัน
ไม่แต่เขาหาเรื่องในชุดพี่อ่ะพี่ควรจะแจ้งนะ
เป็นผู้เล่นใหม่
อืมอย่างนี้นายนายนายกเขาว่ายังไงอ่ะมันมันมันถ้า
ลองปรึกษาดิ จี เอ็ม อ่ะเพื่อข้างหน้ามึงอ่ะ
จี เอ็ม
พี่ปรึกษา จี เอ็ม ดูเขาใส่ชุดพี่อ่ะชุด
ไม่เรื่อง
แต่เขาออกแล้วอ่ะ
จะจัดจัดการให้ครับอันนี้จัดการให้
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเขา
เดี๋ยว จี เอ็ม เดี๋ยว จี เอ็มเขาจัดการ
กำลังจะเป็นแจ้งให้ครับกำลังจะ
เฮ้ยขึ้นรถดิจะไปแจ้งตำรวจแล้วเร็วๆดิ
เดี๋ยว
เอาไม่ต้องแจ้งครับผมเดี๋ยวผมเรียก
เดี๋ยวส่วน
เอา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 
คนที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วก็ผมขอให้ตรงนี้แยกย้ายก่อนนะครับเรื่องชุดคาเทียเดี๋ยวผมจัดการให้
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับขอบคุณมากครับแยกย้ายนะครับ แยกย้ายจากพื้นที่หน้าโรงพยาบาลหน่อย
เฮ้ยตำรวจน้องชายเดี๋ยวผบเรียกรวมหน้าสอนอหน่อยนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวตามตามผบด้วย
อะไรวะสองสองแก๊งดำจาทืบไอ้เมื่อกี้เหรอ
นั่นไม่ได้ถอดชุดมันก็ผิดตั้งแต่ที่มันไม่ถอดแล้วเพราะมันไม่อยู่ในแก๊งแล้วไง เวลามีตั้งเยอะมันไม่ถอดเองไง
พี่ดำรู้ไหมเนี่ยว่าเขาตีกันเรื่องอะไรพี่
ก็คือ ก็คือคาเทียไปซื้อข้าวเหนียวมาจิ้มกับลาบ ใช่ไหม แล้วทีนี้ ผมอ่ะผมไม่ คือผมเป็นคนขายลาบ ผมเสือกเอาเอาเอาลาบอะไปวางโต๊ะเดียก๊อตก่อนทีนี้เป็นเรื่องเลย คือคือผมไม่ได้วางตามคิวไง
แต่ก็เลยไม่พอใจไงพี่
ใช่
ก็เลยโวกเวกโวยวายกันเลย
ผมเอายำกุ้งผมเอายำกุ้งสดไปให้ ฝั่งเดียก๊อตก่อน
เดี๋ยวว่า
ไม่เป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ยเออ
เดี๋ยวผมว่าสักพักอะ แอดมินเซิร์ฟเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อยศแบบชื่อตำแหน่งตัวเองเป็น game master เชื่อผมดิ เชื่อผมปะ
ไม่เต็มบาทไม่เต็มใบ
โดนเรียกทุกวันอะเดี๋ยวก็เปลี่ยน
เยอะ
แล้วเขาตีกันเรื่องอะไร ก็กูรู้ว่ากูถามกูถามคนในเหตุการณ์อะเขาพูดมาแบบนี้ไอ้สัตว์จะไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโทรถามน้องกูแป๊บ
นี่ทำเสียงอ้วนทำควยแล้ววะอย่าแข็ง
เดี๋ยวกูโทรถามแป๊บไม่ไหวละ
ถามควยมึงไอ้เหี้ย
มาเซิร์ฟเนี้ยใครอยู่โฮปเนี่ยไม่เรียก จี เอ็ม เดี๋ยวมึงอย่างเชยอะกูบอกให้
ไม่ได้ไปสอนอไปทำอะไรเดี๋ยวไปแจ้งความหาใครเดี๋ยวพี่
เรียก จี เอ็ม นี่คือแบบไม่มึงเชยจัดอะถ้ามึงอยู่โฮปแล้วมึงเอ๊ะถ้ามึงอยู่โฮปแล้วมึงเรียกนายกหรือว่าแอดมินอะมึงโคตรเชยอะ
อย่าแข็ง
แจ้งตำรวจดิไอ้เหี้ยข้อหาว่าหมอไม่ชุบเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย